รักส่วนรัก รักส่วนรักเค็มส่วนเค็ม เคี้ยวซิลองเคี้ยวหน่อย เคี้ยวไปด้วยมองหน้าเชฟไปด้วยเผื่อจะหวาน เดี๋ยวเธอลองพูดให้KimKibumได้ได้ยินซิว่ามันเป็นยังไงอ่ะไหนลองดูซิ หนึ่งสองสาม อร่อยโอ้ยเจ้าฮ่า อันนี้อันนี้ไม่เค็มอันเมื่อกี้ไม่เค็มเลย
그러니까 이게 왜 뭐가 문제냐면 잘 비벼지지가 않았어요.
ปัญหาก็คือว่าไม่ได้ ไม่ได้ยำกันคลุกกันให้ดี
อ๋อคลุกไม่ทั่ว
한 곳은 무지하게 짜고 어떤 부분은
ส่วนหนึ่งเค็ม
하나도 안 짜고.
ส่วนหนึ่งเค็มมาก แต่ส่วนหนึ่งไม่เค็มเลย
เธอโชคดีมากจริงๆเธอถอยมานี่
복불복이 복불복.
คนต่อไป รักส่วนรัก เค็มก็คือเค็ม เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยมากไม่เค็มด้วย
맛있다니까요.
บอกแล้วไงว่าอร่อย
หลา
자신감이 좀 생겼어요, 이제.
ตอนนี้แบบมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ
เธอ skill งาบได้สุดยอด skill งาบของเธอนี่ ฉันประทับใจ ฉันประทับใจโอเค รักส่วนรักชิ้นที่เธอได้เป็นยังไงบ้าง จริงเหรอแล้วจืดนี่มันถือว่าดีไหม เธอตอบไม่เคลียร์มาก เอ่อดีไหม อ๋อเลิศว่ะ
여기 짠 부분이 있는데 짠 부분 좀 드릴게 요.
เอาส่วนเค็มไหมคะ
ไม่ต้อง โอเค
여기 짠 부분.
อันนี้เค็ม อันนี้ไม่เค็ม เอาตัวไหน
ไม่ใช่ว่าเธอลองเค็มหน่อยเธอจะได้รู้ไง
เอาเค็มใช่ไหม
เธอลองเค็มดูซิ เป็นไงบ้าง คีบอมคีบอมน่าลุ้นมาก
먹는데 부들부들 떨어요.
เขาบอกทำไมต้องสั่นด้วยเวลากิน
아, 아 귀여워.
คีบอม คุณทำอย่างเงี้ย
나도 모르게 그만.
เขาบอกว่าไม่รู้ตัวเหมือนกัน กอดโดยไม่รู้ตัว
คีบอม คุณทำแบบนี้จากเค็มเป็นหวานเลยนะ หวานไหม แกนี่เป็นคนพูดไม่จริงมากมานี่ อร่อยไหม พอแล้วมานี่เร็วจะทำอะไรอีกจะกอดไม่พอพอแล้ว คนต่อไป เป็นไงบ้างกำลังได้กินจูมกบับอยู่นะครับ เค็มใช่ไหมอันนี้เค็มพูด ไม่เค็มจริงไหมเนี่ย เธอไม่ได้เอาใจคีย์บอร์ดใช่ไหมเดี๋ยว อร่อยไหม อร่อยโอเคผ่านไป รสต่อไป เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยอ่ะคนแรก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 
짜요?
ไม่เค็มอันนี้ไม่เค็มโอเคแสดงว่าหยิบส่วนที่เค็มมาตอนแรกนะครับโอเคน้องๆไปแล้วครับ
또 약간 주먹밥으로 줄까요?
เอาตัวไหนดี เอาชูบองปับหรือว่าเอาช้อน
เค็มไหมชีบอมชีเดี๋ยวก่อนชีบอมชีบอมชีชีบอมชี
오케이, 이 정도면 괜찮을 것 같아요.
น่าจะพอดีแล้วนะคะไซส์นี้
ไม่พอดีชีบอมชีบอมจะทำงานไม่ได้จริง
남, 남자 가 이 정도 먹어야 돼요.
ผู้ชายลูกผู้ชายต้องกินให้ได้สิจานเนี้ย
아, 아, 아,
โอเคโอเคโอเคฉันจะจำพวกเธอไว้
<laughs> 아. 자, 진행하시죠.
โอเคค่ะรันคิวหน่อยค่ะพี่เจริญ
<laughs> 짜요, 안 짜요?
เค็มไหมคะ
손 들라 그래, 그러면. <laughs>
ถ้าเค็มก็ยกมือขึ้น เค็มไหมคะ น้ำตาคลอเค็มไหมคะคีย์บอร์ดบอกถ้าเค็มให้ยกมือขึ้น
มันเหมือนกับมันเหมือนกับอืมมันเหมือนกับกินข้าวปั้นไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่มันไม่เรียกว่าตูมกบักนะมันเรียกว่าข้าวปั้นฉันจะจำพวกเธอ อ่า
괜찮아요?
โอเคไหมคะ
제가 한 요리 남자가 먹기 처음이에요, 또.
นี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้กินอาหารที่พี่บอมทำนะเนี่ย
พี่บอมจีถามผมด้วย
뭐 이게?
เอาอะไรคำถามอะไร
ถามผมด้วยว่าผมหิวไหมโอเคพวกเธอที่ยืนอยู่ตรงนี้จะได้สิ่งที่พี่บอมทำกลับบ้านคนละหนึ่งกล่องแต่คนที่จะได้ไปนี่คือวิเศษจริงๆต้องแสดงความสามารถพิเศษให้พี่บอมได้ดูแล้ววัดจากเสียงตบมือใครชนะเอากลับบ้านไปเลยพร้อมนะฮะพร้อมนะฮะคือสิ่งที่เป็นเอ่อไอเขาเรียกว่าอะไรนะปิ่นโตใช่ไหมภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรนะ
도시락?
โทชิระ
โทชิดะจะได้สิ่งนี้กลับบ้านไปนะครับก็คือจากมือพี่บอมจากไอ้ที่พี่บอมขยำขยำเมื่อกี้เธอสามารถเอาไปบอกทุกคนได้ว่าเธอได้จากมือพี่บอมจริงๆเพราะฉะนั้นแสดงสองความสามารถคนละหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ร้องเพลงเต้นเอ่อแสดงละครอะไรก็ได้ที่เป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งถ้าพร้อมแล้วขยับมาทางนี้ครับตู้ขยับมาทางนี้ครับบอกเลยว่าฉันอิ่มจนถึงเที่ยงคืนคำใหญ่มากพูด
아, 네.
ใช่
น่ารักอะไรไหมคะ
ถ้าฉันไม่สตรองฉันกินคำนั้นไม่ได้เพราะความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างอยากทำอะไรให้คุณพี่มองดูครับนี่คือความนี่คือความสามารถพิเศษ